บางปะอินขณะนี้อยู่ใกล้แม่น้ำติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาและความสูงของเขื่อนเนี่ยมันคือ
ยิ้มเก่งเก่ง ใครยิ้มเก่งเก่งเล
สี่เมตรห้าสิบซึ่งผมคิดว่าสุ่มเสี่ยงค่อนข้างสูงครับระหว่างบางปะอินกับไฮเทคแต่ว่าเราชนะตอนนี้ขึ้นหกเมตรครับและอีกประเด็นหนึ่งผมผมคือว่า
ย น้ำมนต์
ถนนสายเอเชียเนี่ยจริงๆถนนสายเอเชียตอนนี้สี่เมตรห้าสิบเองนะครับถ้าเราให้มีการข้ามถนนสายเอเชียอัมพาตเกิดขึ้นทั้งประเทศไทยเลยนะครับท่านครับ
ยิ้มเก่งเก่งเล ย ดูผมจิ
ครับผมแล้วก็ชัดเจนนะ
ทรงผมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีการสร้างคันกั้นน้ำเพิ่มเติมนะครับท่านดันน้ำออกไปน้ำจะไปอยู่ที่ไหนครับได้มีการพูดคุยกับภาคส่วนอื่นนะครับ
ยิ้มเก่งเก่ง ใครยิ้มเก่งเก่ง
น้ำต้องดันลงแม่น้ำอย่างเดียวครับ ให้ความกับตำรวจถือว่าเลียนแบบแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะฮะ
ทั้งๆที่จริงๆเส้นตายพบไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่แน่นอนพระเกษมก็บอกว่ายังไงแล้วก็จะไม่สึกเหมือนกันนะคะโดยนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะก็บอกถึงความคืบหน้าเรื่องของกรณีพระเกษมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าการดำเนินการทางกฎหมายของคณะสงฆ์เป็นที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นที่บอกว่าให้สึกตั้งแต่เมื่อวานนี้ครบกำหนดแล้วขอดูอีกหนึ่งวัน
น้ำม นต์ น้ำม นต์ อืม อารมณ์ดีไง ตื่นเช้ามา อารมณ์ดี
หากไม่ทำตามค่ะก็ถือว่าร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางตำรวจดำเนินการกับพระเกษมในข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ได้เลยนะคะ ส่วนกรณีที่พระเกษมจะฟ้องร้องทางกฎหมายอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาก็เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วมีข้อมูลในเรื่องนี้พอสมควรนะคะก็เก็บรวบรวมหลักฐานจากคลิป ยูทูบ ต่างๆแล้วก็อยากเน้นย้ำว่าพระเกษมจะใส่เครื่องแต่งกายสีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่จีวรผ้าเหลืองทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากคณะสงฆ์ไม่ร่วมสังฆกรรมกับพระเกษม
มันจังกัน
ให้เลิกนุ่งห่มเหลืองได้แล้วนะคะแล้วก็ทางคณะสงฆ์จะไม่ยื่นสิทธิ์อะไรกับพระเกษมอีกแล้วค่ะ
บ่หาวหาว มันโลกยาหาว
แต่ถ้าไม่ทำตามก็จะไปแจ้งตำรวจนะครับแต่ถ้าเกิดไปถามทางด้านลูกศิษย์ใกล้ชิดพระเกษมนะครับก็ออกมาบอกว่าพระเกษมยืนยันแน่นอนว่าจะไม่สึกและถ้าใครจะจับก็จะแจ้งทนายให้มีการดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะครับ
ยิ้ม ดูหน้ามันสวยจังไงคนสวย แก้มมันเป็นเงา
แต่ว่าถ้าไปดูบรรยากาศที่สำนักสงฆ์บ้านป่าสัง